รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวมือถือซื้อให้แม่นะครับ เป็นของ realme C63 นี่เขาบอกว่าชาร์จนาทีเดียวคุยได้ชั่วโมงหนึ่ง แบตอึดมาก อันนี้แรม 16 กิกนะครับ รอม 128 กิกะไบต์ ก็คือเร็วเลย แล้วก็จุภาพอะไรต่างๆได้เยอะ ตัวเครื่องก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ขนาดค่อนข้างจะใหญ่เลย เหมาะสำหรับเนี่ยผู้ใหญ่ผู้สูงอายุใช้เนี่ย มันก็ มองเห็นได้ง่ายเนาะ เวลาจะพิมพ์ไลน์พิมพ์อะไร เวลาที่เขาใช้ดู YouTube อะไรต่างๆอะไรเงี้ย ภาพโอเคเลย ภาพสวยเลย หรือจะถ่ายรูป ดูวิดีโอ เอ้ย ถ่ายคลิปวิดีโออะไรเงี้ย เอาอยู่ แล้วก็รุ่นนี้รองรับการใช้งานก็คือ การใช้งานที่มันทรงประสิทธิภาพเหมือนที่เขาบอกเนี่ย 4 ปี ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับราคาไม่ถึง 5,000 4,000 กว่าบาท มีโปร มีโค้ดคุณอาจจะได้ลดกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็มีความล้ำหลายๆอย่างนะ มีความล้ำหลายๆอย่างด้วยนะ ที่เป็นลักษณะของการสั่งงานด้วย ฟังค์ชันที่ใช้มือโบกอะไรอย่างเงี้ย หรือ ฟีเจอร์ที่ เป็นอัจฉริยะต่างๆ ใช้ท่าทางในการควบคุม control ต่างๆ หรือการปรับ เขาเรียกว่าใช้ คล้ายๆตัว touch ที่เป็นแบบสามารถปลดล็อก ด้วยการสัมผัสหรือเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยการ สไลด์ไปมาอะไรเงี้ยนะฮะ เครื่องจะบาง อันนี้ก็จะเป็นคู่มือภาษาไทยด้วย เครื่องบางไม่ถึงเซนอะประมาณ 7 มิล 7 มิล 8 มิลประมาณนี้ และสวยมากนะครับ ที่ผมซื้อมาเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวค่อยดูตัวเครื่องนะว่าสวยจริง อันนี้เขามีแถมเคสมาให้ด้วย เคสใส และของแถมจัดเต็มมาก เดี๋ยวให้ดูของแถมอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ตัวเครื่องด้านใน กล้องไม่ธรรมดาด้วย เดี๋ยวมาดูไปทีละอย่าง นี่ครับ รูปลักษณ์ก็คือเรียบเลย สวยเลย สวยเลยครับ นี่ฮะ บางมาก อันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะ ดูข้างหลังครับ อันนี้ เป็นคล้ายๆหนังเลยครับ อันนี้คือเป็นของตัวเครื่องนะครับ ไม่ใช่ของเคสอะไรมาติดเพิ่มนะ มันเป็นอย่างนี้เลย เป็น texture ที่คล้ายๆหนังอย่างนี้เลย เป็น leather blue นะครับ สวยมาก ดูดีขึ้นมาเลยอ่ะ แล้วเวลาสัมผัสมันนุ่มนะ มันมีความแบบ สัมผัสดี แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ด้วย ส่วนตัวกล้องนี่ฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวกล้องหลักก็คือ 50 MP แล้วก็ไอตัวอีก2อันก็คือตัว รูรับแสงกับแฟลช ก็สวยเลยตัวนี้ปุ่มด้านข้าง เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วฮะ ตัวด้านล่างตัวเป็นตัว Touch ที่แบบสามารถ Touch ที่เป็น Touch ID ในการปลดล็อกได้ใช้ลายนิ้วมือ หรือการที่คุณสไลด์ในการเพิ่มเสียงลดเสียงหรือปรับต่างๆตามที่คุณตั้งค่าไว้ในฟีเจอร์อัตโนมัติ นี่ครับ เฮ้ยมันสวยจริงว่ะ ดู ราคา 4,000 กว่าบาท เอาแค่รูปลักษณ์ข้างนอกก่อนนะ คือมันสวยเลยอะ แล้วบางดีด้วยนะครับ หน้าจอก็ใหญ่ เนี่ย เวลาที่ผู้ใหญ่ไปใช้อะ โอเค นี่ฮะ ตัวกล้อง โอ้โห คือ แล้วมันมีตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ตรงกล้องอะ ตำแหน่งกล้องมันจะมีตัว เป็นบาร์ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ตอนสั่งการ อันนี้คือล้ำเลย คล้ายๆไอแลนด์ นี่ ในชุดก็จะมี หัวชาร์จและสายชาร์จ Type C ฝั่งหนึ่งเป็น USB ฝั่งหนึ่งเป็น Type C มาให้ มันต้องอย่างนี้เนาะ ซื้อโทรศัพท์มันต้องแถมสายชาร์จ หัวชาร์จให้มัน ครบถ้วน นี่ครับ สายชาร์จ แล้วอันนี้คือหัว เดี๋ยวดูหัวว่าอลังการงานสร้าง เป็นหัวแบบเร็วด้วยนะ เป็น fast charge 45 วัตต์นะครับ เฮ้ย ของคุณภาพ นี่ฮะ หัวกลมก็คือเป็นแบบมาตรฐานไฟฟ้าปัจจุบันแล้วที่ มันจะต้องมีตัวมอก.อยู่นี่นะครับ มันก็จะมีตัวมอก.เพราะฉะนั้นเสียบชาร์จให้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ปลอดภัย แบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ เครื่องนี้ แล้วก็อย่างที่บอกคือแบตเตอรี่ใหญ่มากนะครับ ใช้งานได้นานมาก 50 แอมป์ โทรคือ 34 ชั่วโมง ดูวิดีโอก็ 17-18 ชั่วโมงเงี้ย หรือฟังเพลงคุณก็ข้ามวันไปเลยว่าแบบ เกือบ100 ชั่วโมงอ่ะ ที่เขาเคลมนะ คือแบตอึดจริง อันนี้เปิดขึ้นมา เปิดครั้งแรกมันยังไม่มา อันนี้เป็นหน้าจอแบบ Rain Water Smart Touch ก็คือมันเป็นการสัมผัสที่แบบ ลื่นไหลนะครับ จิ้มแล้วติดเลย Rain Water ก็หมายถึงว่าไม่ว่ามันจะเปียก นิ้วจะเปียกน้ำเปียกอะไรเงี้ยมันก็ไปนะ เราเคยมีปัญหานะ นิ้วเปียกน้ำแล้วจิ้มไม่ไปอ่ะ บางที iPhone ก็เป็น แล้วก็เห็นเครื่องอย่างนี้ก็ยังมีความทนทานนะครับ เพราะเขาทดสอบด้วยการ ให้มันหล่นจาก ระดับความสูงประมาณเมตรหนึ่งแบบไม่มีเคสไม่มีอะไรนะ ลงมาที่พื้นก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าใส่เคสด้วยก็หมดห่วง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์ตกแล้วแตกแล้วเนาะ ยิ่งใส่ฟิล์มใส่เลยเนี่ยฮะ ก็ค่อนข้างจะลื่นไหลตอนใช้งาน กดปุ๊บมาปั๊บสไลด์แล้วมันมีความแบบ smooth นี่ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด คือผมจะไม่รีวิวศัพท์เทคนิคอะไรเยอะนะครับ ตัวเลขอะไรเยอะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็ใช้ให้ดูแหละว่า เอ้ยมันลื่นจริงป่ะ เออ รอมมันเท่านี้แรมมันเท่านี้เงี้ย เออ ลื่นจริงไหม จริงๆรุ่นนี้ก็ปรับแรมได้ด้วยนะฮะ มันมีปรับแรมเข้าไปตั้งค่าได้ด้วยให้มันแบบ คุณอยากจะเอา8หรือ16หรืออะไรเงี้ย คือมันก็ค่อนข้างลื่น แล้วก็ ภาพสีสังเกตนะฮะ อันนี้คือด้วยความที่ผมถ่ายแบบเนี้ย บางทีการที่ถ่ายและติดหน้าจอที่มันสะท้อนแสงไปมา มันอาจจะมองไม่เห็นภาพชัด แต่ว่าในสายตาผมอะคือ สีหรืออะไรต่างๆเงี้ยชัด มันเปิดเพลงเดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์ว่ะ เดี๋ยวมันต้องหาเพลงที่เป็น ของ YouTube เองอะ เพราะนี้เรา เปิดเสียงให้ฟังใช่ไหม ถ้ามันเจอลิขสิทธิ์เดี๋ยวก็ คลิปโดนมิวเสียง อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้ connect พวก Gmail พวกอะไรนะ บางทีอ่ะ มันก็อาจจะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อ่ะ สมมุติว่า ฟังเพลง YouTube นี่ฮะ เสียง อ่ะ ลองฟังเสียง นี่ฮะ นี่คือเสียงเพิ่มมาสูงพอสมควรเกือบสุด ก็โอเคอยู่นะครับ เสียงก็คือค่อนข้างดัง แต่คือไม่ได้ดีมากนะ เอาตรงๆ คือไม่ได้ดีมาก คือถ้าเทียบกับแพงๆ มันไม่ค่อยมีเบสนั่นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แย่ เสียงฟังชัดเจน เสียงก็คือ มีมิติพอสมควร แต่ไม่ได้แบบว้าว เดี๋ยวจะลองเปิด กล้องนะครับ ลองใช้กล้องดู จริงๆกล้องก็มีที่เขาขายก็จะมีพวกโหมดที่เป็นพวก street นะครับ ที่ถ่ายแล้วมันจะมีมิติอะไรมากขึ้น แต่ผมต้องถ่ายรูปภาพธรรมดาก็ได้ฮะ ก็คือคุณสามารถเปลี่ยนเลน เนี่ยเปลี่ยนขนาด แบบตัวกล้องปกติหรือซูมเข้าไปได้นะฮะ แบบคูณ3กดโฟกัส นะอันนี้มาดูรูปที่ถ่ายไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ได้ปรับแสงไม่ได้อะไรเลยนะ ดู คือให้ดูรายละเอียด ขอบเส้นอะไรต่างๆว่ามันเก็บค่อนข้างจะชัดละเอียดมากเลยอะ เห็นไหม คือถ่ายก็คือรูปถ่ายและสีอะไรมันสดนะ คือดูสีที่ปรากฏในหน้าจอมันก็นี่ครับพอซูมเข้าไป ก็เห็นดีเทล ลองดูว่าเห็นตัวอักษรไหมซูมเข้าไป นี่ฮะ ชัดเลย มีโหมดกลางคืน มีโหมดวิดีโอ มีโหมดรูปภาพ มีโหมด นี่ ภาพบุคคลก็คือ portrait อะไรต่าง แล้วก็มีลักษณะที่เป็นพวก พาโนรามา slow motion อะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูยาดม ถ่ายยาดมดู ดูสี สีในหน้าจอที่ปรากฏกับสีข้างนอกนะครับ เนี่ย มันเหมือนทำสีให้มันสดแล้วมันสวยขึ้นเลยนะครับ ยังไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้น แสงเสริงยังไม่ได้ปรับนะ อันนี้คือกล้อง original ที่เปิดมา เลย เนี่ยไปถ่ายออกมาเสร็จ ดูสีดิ สีสวยมาก สวยแล้วนะฮะ ถ่ายมาสวยเลย ดูแค่สีของพื้นห้อง พื้นไม้ที่เป็นโต๊ะก็ได้นะครับ มันปรับให้แบบละมุนขึ้นแล้ว แล้วถ้าเป็นวิดีโอ พวกตัว รายละเอียดตัวอักษรอะไรต่างๆก็โอเค ก็มีความชัดเจนนะครับ แต่ที่เห็นชัดคือสีสวยมาก เนี่ย อันนี้เป็นการเพลย์จากที่ถ่ายเมื่อกี้นะ คือถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เอาไปใช้เนี่ย เวลาเขาจะถ่ายรูปลูกหลานถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย มันสวยนะ เพราะเขาคงไม่อยากจะมาปรับแก้ไขปรับแสงปรับอะไรอะเนาะ เขาถ่ายแล้วก็ให้มันสวยแล้วมันชัดเจนอย่างเงี้ย โอเคเลย สำหรับใครบางคนที่อยากจะเลือกโหมด ปรับแสงปรับสี ให้มันฟุ้งฟิ้งให้มันเป็นโทนสีที่ต้องการ มันก็สามารถกดเลือกแบบละเอียดได้อีกทีนะครับ เนี่ยพวกโทนสีทำให้ขาวขึ้น ทำให้หน้าเป็นกระ <laughs> อะไรเงี้ยที่เขากำลังฮิต มันมีด้วย นี่ฮะ คุณก็ลองเล่นดู ตรงนี้ก็คือลองเล่นดูปรับแสง ปรับโหมด อะไรต่างๆ ก่อนที่จะถ่าย อันนี้คือภาพนิ่งที่ถ่ายแบบเป็นวิวกว้างไว้นะครับ อันนี้วิดีโอไม่ใช่ภาพนิ่ง นี่ฮะ คือค่อยๆแพนกล้อง ประเด็นคือแสงมันสะท้อนในหน้าจอนี้ไง ก็เลยอาจจะมองไม่ชัด แต่จริงๆแล้วมันชัดมากนะครับ ชัดจนผมตกใจว่ามันเห็นต้นไม้เห็นตึก ดูอันนี้คือ กดเลนส์ซูมเข้าไปที่ตึกนะครับ รายละเอียด detail ต่างๆมาเต็ม อย่าลืมนะว่านี่กล้อง เอ้ย มือถือราคา 4,000 กว่าบาทนะ นี่ฮะ ไม่ปรับแสง ไม่ปรับสีอะไรทั้งสิ้น original เลยจากกล้องเลย ถ่ายให้เห็นเลย โหดนะ หรือจะมันจะมีเป็นถ่ายภาพนิ่งไว้ อันนั้นน่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่าแบบ โคตรชัด เดี๋ยวจะลองมารีวิวที่เป็นเกมง่ายๆดูก็ได้นะครับ ว่าเล่นเกมแล้วลื่นไหลไหม เอาอยู่ไหม เอา Candy Crush แล้วกัน เผื่อใครจะโหลดไว้ ให้แม่นะฮะ ให้พ่อกับแม่เล่นนะ <laughs> เป็นเกมที่ท่านน่าจะเล่นได้นะครับ น่าจะเล่นง่ายนะ คงไม่ไปสาย ROV หรอกมั้ง อันนี้อยู่ในช่วงเทส ก็โอเคนะ ก็ถือว่าลื่นไหลอยู่ เวลาเราสัมผัสเวลาอะไรเงี้ย เอฟเฟกต์โอเค สีภาพโอเค นี่ครับ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ฮะ แล้วก็เวลาเราเปิดหน้าต่างรุ่นนี้มันถือว่าแบบ มีฟังก์ชันในการเปิด2หน้าต่างพร้อมกันด้วยนะครับ มันจะอยู่มุมขวาบนให้เกิดว่าเราอยากจะเปิดหน้าต่างคู่ขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยก็ทำได้ แต่พอดีผมลืมอัดไว้ เดี๋ยวจะมาให้ดูให้ดูความลื่นไหลตอนที่เราเปิดแอป เปลี่ยนแอปเนี่ยสลับหน้าต่างอะไรต่างๆ มันค่อนข้างจะไอ้นี่อยู่นะ ลื่นอยู่นะ แล้วถ้าเกิดเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรทั่วไปก็สบาย นี่ฮะจอใหญ่ ก็เล่นง่ายอะเนาะ ตัวหนังสืออะไรมันก็ใหญ่
เป็นพนักงานช่อง3ค่ะ
มันก็
ก็ประมาณ 19 ปีแล้วค่ะ ก็ในวันนี้อยากจะมาบอกทุกคนว่าสิ้นสุดนะคะการเป็นพนักงานช่อง
โอเคแหละ อันนี้ต้นฉบับภาพอาจจะไม่ได้ชัดอยู่แล้วป่ะ
3 แล้ว
เป็นกล้องหน้าที่เขาถ่ายจาก คอมเขาไหม มันก็เลยไม่ชัด
ช้อปปี้ฟู้ดขอแนะนำ bucket ที่ห้ามพลาด Deadpool and Wolverine จาก Major Cineplex เริ่มเลยกับ Deadpool Topper Cup Set เขาบอกว่าลายแก้วคือสวยมาก ๆ ที่สำคัญมี 2แบบ 2 สไตล์ให้เลือกด้วยนะ
นี่ครับ
ไม่ว่าจะชอบ Deadpool หรือ
ชัดนะ ชัดนะ
ในราคาเพียง 550 บาทเท่านั้น
สบาย
ลายแก้วสุดเก๋แบบเนี้ยต้องรีบมีแล้วไหม
ดู YouTube
ต่อกันเลยที่ Deadpool bucket บอกเลยว่า
เล่นเน็ต
bucket เนี้ยก็เก๋ไม่แพ้กันเพราะเขามา
ลองให้มาดูภาพนิ่งอีกรอบนึงนะครับ นี่อันนี้คือจะลองปรับแสง บางคนแบบอยากปรับสีปรับอะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ปรับได้เลย มันก็เป็นการปรับที่สะดวกอยู่นะ เลเวลอะไรต่างๆ หมวดในการที่จะเลือกปรับอะไรแล้วก็เนี่ยใช้วิธีการดึงขึ้นดึงลงก็จะเห็นภาพสวยเลย แต่จริงๆอ่ะภาพ original มันสวยอยู่แล้ว <laughs> สวยอยู่แล้วนะอันเนี้ย ผมว่าปรับมาไม่สวยเท่า original นะ มันดูไม่เป็นธรรมชาติ ความคมชัด ความสว่างอะไรเงี้ยครับ ก็ทั่วไป เหมือนทั่วไป ประเด็นคือให้สามารถ กด เทียบกันระหว่างภาพ original เนี่ย กดตัวนี้มันจะเป็นแบบเวอร์ชัน original เห็นไหมเนี่ย ถ้ากดไว้จะเห็นว่า original เป็นยังไง ก่อนที่จะปรับ ไง original สวยอยู่แล้วเนาะ ยังสามารถสั่งการ ด้วยเสียงอะไรต่างๆได้นะครับ เป็นของ Google Assistant เนี่ย มันก็สามารถสั่งอะไรต่างๆได้ ตั้งนาฬิกาถ่ายเซลฟี่ให้ถ่ายรูปให้ ถามเรื่องการจราจรพยากรณ์อากาศ
แปลสนามบินเป็นภาษาเกาหลี
หรือการแปลภาษา
ภาษาเกาหลีจะพูดว่า
공항.
ตอนนี้ฉันแปลสลับภาษาต่อเนื่องได้แล้ว ลองพูดซักภาษาดูเลย
อันนี้ใช้ตอนท่องเที่ยวได้เลยนะ
ถ้าอยากหยุดเมื่อไหร่ก็พูดว่า
ได้หลายภาษาอยู่นะ
ยกเลิก นะ
ร้านอาหารไปทางไหน
식당은 어느 방향으로 가나요?
ฉันกำลังมองหาร้านหมูย่าง
돼지고기 전문점을 찾고 있어요.
มีประโยชน์มาก
ฉันกำลังมองหาร้านกระเป๋า
가방 가게를 찾고 있어요.
จากที่นี่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่
อันนี้คือให้ดูเวลาที่เราพูดแล้วไมค์เขารับเสียงอ่ะดีไหมชัดไหมนะครับ
여기 서 공 항까지 얼마나 멉니까?
อันนี้คือให้ดูอันนี้ ไมค์ที่ตัวเครื่องเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยมันก็รับเสียงไม่เพี้ยนอะนะมันก็เลยแปลออกมาได้ง่าย
ฉันกำลังมองหาร้านหมูย่าง มันไปทางไหน
돼지고기 전문 점을 찾 고 있는데 어디로 가야 하나요?
ไม่ผิด
คุณรู้จักร้านนี้ไหม
สำหรับคนที่กำลัง
이 가게를 아시 나요?
อยากมีแฟนต่างชาตินะครับ ผมว่า
จากที่นี่ไกลจากสนามบินกี่นาทีหากนั่งรถใต้ดินไป
ใช้วิธีนี้แล้วกันนะคุยกันรู้เรื่องแน่นอน สะดวกมาก
공항에서 지하철로 얼마나 걸리나요?
คุณมีร้านแนะนำบ้างไหม ฉันกำลังมองหาร้าน
ล้ำว่ะ
อาหารเกาหลี
내가 찾 고 있는 가게 추천이 있나요?
ล้ำล้ำ ตรงการตั้งค่าตรงนี้เนี่ย ก็มีหลายเรื่องนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีพวกฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆ เช่นแบบใช้แล้วใช้ปุ่มตัวทัชได้ จะให้ปรับให้มันเป็นใช้ทำอะไร อันนี้ทำตั้งค่า wallpaper background อะไรต่างๆ ก็ทั่วไปอะฮะ คุณจะใช้รูปจากเครื่องก็ได้ หรือ wallpaper ที่มีให้ก็ได้ ก็คือจะมีพวกฟีเจอร์อัจฉริยะเยอะพอสมควรนะครับ เครื่องนี้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เน้นไง เพราะสุดท้ายตอนที่เอาไปให้เขาใช้อ่ะ เขาก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย เขาแค่เน้นดู YouTube ดูหนังท่องอินเทอร์เน็ต ถ่ายรูปนู่นนี่นะ ถ่ายรูปแมว ถ่ายรูปอะไร ตามประสาผู้สูงอายุ ซึ่งมันก็ใช้แค่นี้แหละครับ กล้อง ดูคลิป ดูถ่ายรูป หลังๆอาจจะมีเล่น TikTok บ้างนะครับ ตัวแบตเตอรี่เราก็ปรับโหมดให้มันเป็นโหมดประหยัดพลังงานได้ ตอนที่แบตใกล้หมดหรืออะไรอย่างงี้นะ ปรับให้มันแสดงตัวเลขก็ได้นะฮะ ในโหมดประหยัดพลังงานก็จะปรับหน้าจอเป็นดำไปเลย พื้นที่เก็บข้อมูลก็ 128 กิกะไบต์ ก็เยอะอยู่ครับ ถ้าเกิดแปลงเป็นรูปก็ 20,000 กว่ารูปอะนะ ถ้าวิดีโอก็เกือบ 500 วิดีโออะ ถ้าวิดีโอที่เป็นเวอร์ชันแบบซีรีส์เรื่องนึงอะนะ เยอะ ถือว่าเก็บได้เยอะเลย เหลือๆ เนี่ยฟีเจอร์พิเศษ การช่วยเหลือพิเศษ การควบคุมอัจฉริยะ ก็ลองเข้าไปกดเล่นได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เน้นไง เพราะว่าเขาคงไม่ได้ใช้ แต่แค่เครื่องมันก็ล้ำอยู่ โดยเฉพาะที่เป็นไอแลนด์ข้างบนอะไรพวกเนี้ย เนี่ยฮะ หรือการ double click อะไรตรงนี้เราปรับได้หมดนะอยากให้มันทำอะไร
ตั้งเวลาปลุก 6โมงเช้า
ไอตัวปุ่ม touch ตรงเนี้ย
ได้เลย ให้ปลุกเมื่อไหร่ดี
6 โมงเช้าพรุ่ง นี้
Smart Button ใช่ป่ะเขาเรียกว่าอะไร ปุ่มอัจฉริยะไอปุ่ม
ได้สิตั้งปลุกไว้สำหรับพรุ่งนี้เวลา
ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ
6 นาฬิกา
ก็สามารถปรับได้เข้าไปปรับได้อยากให้มันกดแล้วเป็นอะไร หรือสัมผัสแล้วเป็นอะไร หรือถูขึ้นถูลงแล้วเป็นการลดเสียงเบาเสียงแบบไม่ต้องกดแบบ ปุ่มจริงๆก็ได้
ยกเลิกการตั้งปลุกทั้งหมด
ไม่มีปัญหา ยกเลิกทั้งหมดแล้ว
หลังๆก็สั่งการด้วยเสียงก็สะดวกครับ เวลาที่แบบ อยากให้ตั้งปลุกตั้งอะไรเนาะ ก็นี่ครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์แน่นอน แม่ถูกใจแน่นอน และราคาสบายกระเป๋าด้วย แต่ว่าที่พิเศษคือมันสวยเนี่ย คือถ้าเกิดเอามาใช้เองเนี่ยก็ได้อยู่นะ ดูดิ สีเดียวกับ iPhone ผมเลยอะ ที่เป็น Pacific Blue อะ ตัวกล้องตัวอะไรที่เป็นแบบอลูมิเนียมตรงนี้มันทำให้ดูพรีเมียมนะครับ มันทำให้ดูพรีเมียมดูสวย คืออยากใช้แบบไม่ใส่หน้ากากเลยนะ ดูดิ <laughs> สวยเลย ใครจะไปเชื่อว่า เอ้ย ราคามึง 4,000 กว่าบาทนะ คือสาเหตุที่เลือกก็คือเนี่ย อาจจะเรื่อง แบรนด์ก็ส่วนหนึ่งแหละครับ คือ Realme มันก็โอเค ไม่ได้แย่ ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ก็เนี่ยเทคโนโลยีมันก็ไม่ ได้ตามหลังนะ แล้วก็ราคาเนี่ย เอ้ย มันคุ้ม สิ่งที่ต้องใช้อะมีครบเกินด้วยซ้ำนะ สิ่งที่ต้องมี ตัวแรมตัวรอมก็คือ โอเค นี่ฮะ สวยมาก ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูของแถม นี่ครับ ของแถม 1 ชิ้น อันนี้ชิ้นที่2 ชิ้นแรกเป็น headphone ที่ เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันไม่เป็นไรฮะ ชิ้นที่2 ชิ้นที่3ชิ้นที่4ครับผม ดูชิ้นใหญ่ไปเลย เฮ้ย ของแถม มูลค่ามันเท่าไหร่แล้วเนี่ย ซื้อโทรศัพท์แค่ 4,000 กว่าบาทนะ ไม่ได้ 20,000 นี่ฮะ ก็เป็น Sport Headset ก็เป็นหูฟังตอนที่ใส่ออกกำลังกาย ผมใช้แล้วเนี่ยดี เสียงดีการเสียงข้างนอกแล้วเสียงตึบเลยพอสมควร แต่มันทำได้แค่ปรับลดเสียงนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ต่อบลูทูธเอา ตัวนี้เป็น power box ก็จะมีแรงต่างพวกสายเคเบิล สาย USB ไปเสียบ นี่ลำโพงบลูทูธ แบบไวเลสนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้แม่แล้วกัน ให้แม่ใช้ เผื่อจะต่อฟังเพลงนู่นนี่ฟังเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งให้มันดังขึ้นนะ เพราะโทรศัพท์เสียงมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ กระเป๋ามายังไงเนี่ยก็แถมกระเป๋ากันมาเลยนะครับ เหมือนกับว่าซื้อโน้ตบุ๊กเลยเหรอ นี่ มันแค่โทรศัพท์นะ เดี๋ยวนี้ก็แถมก็จัดหนักกันขนาดนี้ อันนี้คือ ของคอมเซเว่นนะครับ ซื้อของบริษัทคอมเซเว่น บานาน่า ก็ได้ประมาณนี้ คุณต้องลองดูว่าช่วงนั้นมีโปรอะไรนะ แล้วก็เรื่องราคาเดี๋ยวลองแปะลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูนะครับ ร้านไหน มีโปรน่าสนใจ คุณมีโค้ดอะไรเก็บไว้ เลขวันเลขเบิ้ลอะไรก็จัดไปนะครับ สำหรับคนที่อยากตอบโจทย์มือถือราคาไม่ถึง 5,000 แต่มีครบเกินด้วย อันนี้มุมของคนที่เอามารีวิวแบบจริงๆ แล้วก็ลองเปิดใช้จริงๆนะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็เพจรีวิวใช้จริงก็ขอขอบคุณมากครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจและเป็นของที่ผมใช้จริงก็จะมาแชร์กันไว้ ฝากกดซับไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ